สวัสดีค่ะทุกคน ขอเวลา 5 นาทีค่ะ ครูจะอธิบายเรื่องการเทรดระบบรอบกรอบและ Sig ค่ะ ทุกคนฟังครูนะคะ กราฟนะคะ ฟังตามนี้นะ เขาจะวิ่งเป็นรอบ เป็นรอบๆวิ่งอะค่ะ แล้วก็จะวิ่งตามกรอบ แล้วก็จะวิ่งด้วย Sig เป็นตัวขับเคลื่อนนะคะ ฟังแค่นี้และท่องให้ได้ว่ากราฟวิ่งเป็นรอบ วิ่งเข้าหากรอบและวิ่งตาม Sig ทีนี้เนี่ยรอบแต่ละรอบมันเป็นยังไง H1 รอบของเขาคือ 1,000 จุดนะคะ H4 รอบของเขาคือ 1,500 ถึง 3,000 จุดนะคะ Day 5,000 ถึง 1,000 จุดนะคะ Week 15,000 จุดนะคะ ทีนี้เขาจะวิ่งหากรอบ วิ่งตามกรอบ กรอบมีอะไรบ้าง กรอบก็คือพวกรับต้านที่เราเรียนมานะคะ แนวรับแนวต้าน กรอบ demand supply ต่างๆ กรอบปลายไส้สัมผัสเยอะๆ กรอบนัยยะ เช่นพวกเลข 00 หรือ 05 นะคะ อีกอันนึงจะมีกรอบ all time high คือเวลากราฟขึ้นไปสูงๆอะค่ะ ก็จะตีกรอบไว้เลยนะคะ และก็จะกราฟเนี่ยมันจะวิ่งตาม Sig ซึ่ง Sig มี 5 รูปแบบแพงมากนะคะ ครูจะสอนแบบเร็วมากเลย ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเขาวิ่งเป็นรอบ เป็นรอบๆ ยึกยัก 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 เป็นรอบ โดยที่ก่อนจะทำรอบได้นั้น มันจะต้องมี Sig อ้าว แล้ว Sig เนี่ยมันเกิดแถวไหนอ่ะ มันก็เกิดตามกรอบไง ง่ายไหมง่ายไหม Sig มันก็เกิดตามกรอบ ทีนี้เวลาการเทรดนะคะ เพื่อความง่าย เพื่อความปัง เราก็ไปหากรอบ ฟังครูนะคะ กรอบนะคะ กราฟเนี่ยเราจะมี 2 แบบนะคะ คือเป็นเทรนนะคะ กราฟเป็นเทรนกับเป็น sideway ทุกคนฟังก่อน เทรนเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาเรียนอีกว่าขึ้นหรือลง ทีนี้ไม่ยาก เอาทีละอย่าง เทรนขึ้นหรือลงก็เทรดตามเทรนแล้วถ้ากราฟเป็น sideway ก็เทรดตามกรอบ เริ่มเข้าใจยังง่ายๆเลยหาเงินง่ายๆเลยวันหนึ่งอะทีนี้ให้เลือกเอา ถ้าเราจะเทรดตามเทรนเราก็จดไว้ จดเทรนไว้นะคะ หา trend trend ก็คือว่าถ้ากราฟเป็นขาขึ้น เรารอย่อ buy โดยที่เวลากราฟมากรอบนัยยะ กรอบสำคัญ กรอบแนวรับแนวต้าน กรอบปลายไส้พวกนี้ให้เราดู Sig ตามเทรนนั้น ตามเทรนนั้น เช่นถ้าเทรนเป็นขาขึ้น เราจะต้องมอง Sig ขา buy เขียวเขียวกลืนแดง หรือพวก pin หรือพวกอะไรอย่างนี้ ให้เป็น Sig ขา buy นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเทรนเป็นเทรนขาลงนะคะ ลงอย่างนี้ ลงอย่างนี้ ให้เราดู Sig ฝั่ง sell เออ ง่ายไหมจำแค่นี้ก่อน ถ้าเทรนขาขึ้นให้ดู sig ฝั่งขึ้น ถ้าเทรนขาลงให้ดู sig ฝั่งลง แล้วก็กด sell ตามลงมานะคะ ทีนี้ถ้าเป็น sideway ก็เทรดง่ายมากเลยจำไว้นะ ให้ตีกรอบไว้ก่อนเลย กรอบกรอบนัยยะ กรอบรับต้าน กรอบอะไรต่างๆ เนี่ย พอเราได้กรอบปุ๊บใช่ไหมให้เราดูว่ากราฟอะทำอะไรในกรอบ เช่น ถ้าเกิดขึ้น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 มา แล้วไป break break ก็คือหยุด ไปหยุดที่กรอบ หยุดฉึก หยุดยั้ง M5 ให้เราเข้าแท่งต่อไปได้เลย M5 นะคะ แล้วทีนี้เรากำไรก่อน M5 กำไรก่อน 300 จุดนะคะ แต่ถ้า M5 นั้นมันเติบโต กลายเป็น sig sig ก็คือเป็น PA sell นะคะ แล้วก็มีการแบบว่าขึ้นไปทดสอบแล้ว แล้วก็ทดสอบไม่ได้ มีไส้ อันนี้แม่ปลาเขาจะเรียกว่าไส้ ไส้หลัง sig อะค่ะ ถ้ามีไส้เรียบร้อยแล้ว ให้นับรอบได้เลย 1,000 จุด เราจะได้ถือยาวนะคะ สมมุติว่า H1 ก็ตามรอบไปแหละ 1,000 จุด H4 1,500 ถึง 3,000 จุด Day อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป ทีนี้เช่นกัน ถ้ากราฟนะคะ เป็นขาลง เป็นขาลง ลง ลง ลงใช่ไหมลงจึ๊ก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 ลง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  แล้วมาเจอกรอบ อ้าวกรอบ กรอบที่สอนไป แล้ว M5 หยุด หยุดหรือ break break ที่กรอบ M5 มี PA ที่กรอบนะคะ เราสามารถที่จะเข้าแท่งต่อไปได้ เก็บ TP 300 จุดนะคะ 300 จุดก่อน แต่ถ้า M5 นั้นหล่อนโตเป็นสาว <laughs> H1 กลายเป็น H1 ที่เป็น sig เป็น PA buy แล้วรอให้เขากลับมาทำไส้ ตรงนี้นะคะ พอกราฟย้อนกลับมาทำไส้นะคะ หรือจะเรียกว่ามา retest หรือจะมาทำ W มาทำตัวอะไรต่างๆ ให้เขาทำไส้เรียบร้อย เราก็ buy ต่อได้ และถือตามรอบวิ่ง เข้าใจยัง คือให้รอก่อน เราจะเทรดเลยก็ได้ที่ M5 หยุดที่กรอบเลยก็ได้ ถ้าเราใช้สูตรกรอบ เราจะเทรดเลยที่ M5 อยู่กรอบก็แต่ว่า M5 เรากำไร 300 จุดเท่านั้นนะคะ มันไม่เกินนั้นหรอกนะคะ ทีนี้แต่แล้วพอ M5 กลับมา retest อีกนะคะ เป็นแบบนี้เราสามารถถือตามรอบได้ นี่ค่ะ จบแล้วค่ะ รอบกรอบนี่คือ PA buy นะคะ PA buy นะคะ แบบที่ 1 จะเรียกว่า pattern 1 pat 1แบบที่ 2 คือมี 2 แท่ง เขียวต้องกลืนแดง แบบที่ 3 มี 3 แท่ง แบบที่ 4 ก็มี 3 แท่ง แบบที่ 5 ก็มี 3 แท่ง มี 5 รูปแบบ pat 1 pat 2 pat 3นะคะ 5 เอาง่ายๆ คือให้เขียวกลืนแดงนะคะ ให้เขียวกลืนแดง แบบฝั่งนี้คือเรียกเขียวกลืนแดงนะคะ แล้วเราก็เวลาย่อมาก็ buy อันนี้อยู่เดี่ยวๆได้เลย อันนี้เป็นนางเอกนะคะ อยู่คนเดียวได้เลยนะคะ แนวรับแนวต้านหรือกรอบนะคะ sell ก็เหมือนกันค่ะ PAT หนึ่งอันนี้เดียวๆได้เลย เจอแล้วอุ้ยแท่งที่ 2 เข้าได้เลย อันนี้ PAT 2คือรอ 2 แท่งให้แดงมันกลืน PAT 3ก็รอ 3 แท่งนะคะ คือให้แดงมันกลืนเขียวอะให้กลืนให้ได้ ให้กลืนให้มิดอะให้มิดด้ามอะแล้วพอกราฟย้อนกลับขึ้นไป เขาจะเรียกว่าขึ้นไป retest เราก็ sell ตามลงมาได้เลย แล้วให้เราถือตามกรอบที่เราตีไว้นะคะ อย่างเมื่อวานครูก็ตีไว้ที่ 9 90 นะคะ เนี่ยกรอบคือใช้กรอบนัยยะให้ดูง่ายๆ 90 แล้วก็ 2,000 3,400 แต่ระบบแม่ปลานะคะ เขาจะตีทุก 500 จุดนะคะ แต่ครูปาล์มจะตีตาม Fibo ด้วยนะคะ ครูจะไม่ตีทุก 500 เพราะว่า 1 ครูขี้เกียจและ 2 ครูก็ใช้ Fibo ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอกราฟยืนขึ้นไปที่กรอบเรายืนหรือไม่ยืนเราตี time frame H4 นะลูก เวลาเราตีกรอบเราตี time frame H4 หรือ H1 นะคะ แล้วทีนี้การยืนหรือไม่ยืนกรอบยังไงอ่ะครูให้ดูนะเนี่ยค่ะ ง่ายไหมเนี่ยตีไปเลยตีทุกร้อยก็ได้ 00 05 บางที 05 มันเยอะเธอก็ตี 00 ไปเลขนัยยะ เลขมงคลเลข แล้วแต่จริตเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ทีนี้การที่เราตีใน time frame H4 ลูกดูนะ หนูดู time frame H4 เราตีไว้เยอะๆกรอบอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาการเข้าเทรดเราตี time frame ใหญ่นะ ตี time frame ใหญ่ แต่เวลาเข้าเราจะให้เข้าใน time frame M5 มาดูกัน เช่นเมื่อกี้ที่ครูกด sell นะคะ ครูตีกรอบ 95ครูตีกรอบ 95 แล้วกราฟนะคะ break break คือหยุด เบรกคือหยุด กราฟเข้ามาที่ราคา 95 แล้วคือมีการ break break ไม่ไปเบรกพอแล้วรู้แล้ว หยุดคือ break break ด้วย time frame M5 ครูเข้าที่ M5 และครูถือตอนแรกครูถือกำไร 300 จุด ครูกำลังจะปิดที่ 300 จุด กราฟเทต่อ เธอว่าครูถือไหม ถือ บ้าเหรอ จะไปปิดทำไม เขาให้เขาแถมของแถม โอเคไหมเนี่ยครบแล้วจบแล้วเรียนจบแล้วสูตรแม่ปลาพาเทรดนะคะ ง่ายมาก แล้วทีนี้ลงมาที่จุดเช็คอีกอันหนึ่ง70 กรอบ 70 M5 เบรกอีก เบรกที่ 70 คือ M5 บอกว่าไม่ลง ไม่ลงคือขึ้น ขึ้นไปอีก1,000 จุด ก็ sell ลงมาและ buy ขึ้นไปเนี่ยค่ะ นี่จบแล้ว นี่คือสูตรการเทรดที่กรอบ เพราะฉะนั้นวันวันหนึ่งอ่ะไปตีสิ ไปหาสิกรอบอ่ะ กรอบที่สอนอ่ะ ยืนได้ก็คือทำ PA ทำแท่ง ทำแท่งว่ายืนได้ ยืนคือเนื้อปิดบนกรอบเนี่ย เนื้อเทียนเนี่ยปิดบนกรอบเนี่ย เนื้อปิดบนกรอบเห็นไหมคะ นี่คือยืน ยืนคือลอยอยู่ตรงนั้นอ่ะ ยืน ยืนไม่ได้ก็คือ เนื้อปิดใต้กรอบเฮ้ย อธิบายละเอียดมาก นี่เขาสอนกันเป็นคอร์สเป็นพัน เนื้อเทียนปิดใต้กรอบเนี่ย ปิดใต้กรอบ คือถ้าแท่งแดงเนี่ยนะคะ เปิดตรงนี้ ราคาปิดตรงนี้เนี่ย เนี่ยปิดเนี้ย ราคาปิดตรงเนี้ยมันจะทำให้กลายเป็นสีแดง คือเนื้อปิดใต้กรอบ เนื้อเนื้อเนื้อน่ะเข้าใจยังยืนกับไม่ยืนคือเนื้อเทียน เนื้ออยู่บนกับเนื้ออยู่ล่างอ่ะ เออ อยู่บนอยู่ล่างอ่ะ ฝั่งรุกฝั่งรับอ่ะ นี่อยู่ล่าง นี่อยู่บน แค่นั้นเอง นี่คือการเทรดที่กรอบ แล้ววันหนึ่งถ้าได้สักสองสามกรอบสวยๆอย่างเงี้ย นี่อิ่มแล้วเนี่ย กรอบ 95 ลงมา 2,000 buy ขึ้นไปอีก1,000รวมแล้ววันนี้ 3,000 อิ่มหนุบหนับ อย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดมากนะ โอเค แพง ถ้าสนใจเรียนเพิ่มเติมต้องติดต่อครูปามาดามพาเทรดนะ